สวัสดีสวนนายหนวดมาครั้งแรกในชีวิต บรรยากาศเขาดีมากเลยนะ ของแท้เลย ที่สุดอะน้ำสีฟ้าแจ่มเลย ต้องพาลูกๆมานั่งกินข้าวผัดปูแล้ว ของแท้ อันนี้เป็นวันวันเกิดของเจ๊ลำไพตอนเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวๆก่อนจบคลิปไปหานายหนวดก่อน เจ้าของสวนเจ้าของสวน แค่นี้แหละ